อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ 8.8 นะคะ คณิตศาสตร์ป.2 เล่ม 2 บทที่ 8 การวัดปริมาตร เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ 79 ค่ะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นการเปรียบเทียบความจุของภาชนะค่ะ โดยให้เราเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เรามาดูกันในข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ขวดสีส้มมีน้ำเต็มขวด นำไปเทใส่ขวดสีฟ้าจนเต็มขวดแล้วยังมีน้ำเหลือในขวดสีส้ม แสดงว่า ภาชนะขวดสีส้มมีความจุมากกว่าหรือน้อยกว่า หรือเท่ากับขวดสีฟ้าคะ การที่เรานำน้ำที่อยู่ในขวดสีส้มไปเทใส่ขวดสีฟ้า แล้วยังคงมีน้ำเหลืออยู่ในขวดสีส้ม แสดงว่าความจุของภาชนะในขวดสีส้มจะมากกว่าขวดสีฟ้านั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ชามแก้วที่มีความจุ 3 ลิตร ตักน้ำจนเต็ม แล้วเทลงในโถได้ไม่เต็มโถ แสดงว่าชามแก้วมีความจุมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับโถ ทีนี้การที่ชามแก้วมีความจุ 3 ลิตร แต่ตักน้ำจนเต็มแล้วเอาไปเทใส่โหล แต่น้ำก็ยังไม่เต็มโหล แสดงว่าชามแก้วมีความจุน้อยกว่าโหลนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ เทน้ำเต็มถังซึ่งมีความจุ 10 ลิตรลงในกะละมัง มีน้ำล้นกะละมังออกมา การที่เรานำน้ำเต็มถังที่มีความจุ 10 ลิตร เทลงในกะละมัง แล้วมีน้ำล้นออกมาข้างนอกกะละมัง แสดงว่าถังจะมีความจุมากกว่ากะละมังนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ขวดน้ำสีส้ม มีน้ำส้มเต็มขวด ดื่มน้ำส้มจนหมดขวด น้ำส้มมีความจุมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับขวด ทีนี้การที่มีน้ำส้มเต็มขวดแล้วดื่มจนหมดขวด หมายความว่าน้ำส้มที่บรรจุอยู่ในขวดมีปริมาตรเท่ากับขวดเปล่าที่บรรจุนั่นเองค่ะ ต่อไปไปในหน้าถัดไปกันเลยค่ะ หน้าถัดไปนะคะ ให้เราเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในช่องว่างและเติมคำตอบค่ะ ตุ่มน้ำมีปริมาตรความจุ 20 ลิตร โอ่งน้ำมีความจุ 30 ลิตร ตุ่มน้ำมีความจุมากกว่าหรือน้อยกว่าโอ่งอยู่กี่ลิตร ตุ่มน้ำความจุ 20 โอ่งความจุ 30 แสดงว่า ตุ่มมีความจุน้อยกว่าโอ่งค่ะ อยากรู้ว่าน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ นำ 30 ลบกับ 20 ค่ะ จะได้ว่า ตุ่มน้ำมีความจุน้อยกว่าโอ่งอยู่ 10 ลิตรนั่นเองค่ะ ไปดูกันข้อที่ 2 ค่ะ ชามแก้วมีความจุ 13 ลิตร โถมีความจุ 5 ลิตร ดูจากตัวเลขนะคะ เราจะเห็นว่าชามแก้วมีความจุมากกว่าหรือน้อยกว่าโหลอยู่กี่ลิตร จากตัวเลขจะเห็นว่ามีความจุมากกว่าค่ะ อยากรู้ว่ามากกว่าอยู่เท่าไหร่ นำ 13 ลบออก 5 จะเหลือ 8 นั่นเองค่ะ แสดงว่ามีความจุมากกว่าโหลอยู่ 8 ลิตรค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ กระติกน้ำมีความจุ 9 ลิตร ถังน้ำมีความจุ 17 ลิตร ถังน้ำมีความจุมากกว่าหรือน้อยกว่ากระติก ในข้อนี้ถามถังน้ำก่อนนะคะ เราจะเห็นว่าถังน้ำนี้มีความจุ 17 แต่กระติกมีความจุแค่ 9 เพราะฉะนั้นถังน้ำจะมีความจุมากกว่ากระติกนั่นเองค่ะ แต่จะมากกว่าเท่าไหร่ก็นำ 17 ลบออก 9 ก็จะเหลือ 8 ลิตรนั่นเองค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะในแบบฝึกหัดหน้านี้ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ